ได้ครับ อ๋อมาได้ครับ
แล้วตัวเยอะ
อ๋อ อันนี้จะมีลายแบบนี้
แล้วแล้วแล้วก็จะมีลายอันนี้สองอาคน
มีของขายเต็มเลยนะครับ
เจ้าแม่นค่ะ
อ๋อ แสดงว่าผมมาผิดวันเนาะ <laughs> ครับผม
นะขอพระเจ้าอวยพรนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตั้งมา ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับ วันนี้เราอยู่กันที่แม่อายนะครับผมกำลังจะมุ่งหน้าสู่เชียงรายครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวที่ร้อยใจรักนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่านะครับ ร้อยใจรักเนาะ ก็ตอนนี้อยู่ที่สะพานท่าน้ำฝางนะครับ น่าจะใช่ครับ ก็ตอนนี้สัมภาระของเราเรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมสัมภาระเรียบร้อยไว้ แล้วก็เก็บสัมภาระใหม่ครับ ส่วนเบรกก็ยังแก้ไม่หายครับ ดังอิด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 อยู่เลย เอาไปซ่อมมาเมื่อเช้าก็ เขาแกะแกะแกะออกมาแล้วก็ฉีด เอ่อโซเน็กใส่แต่ก็ว่า ยังมีเสียงอยู่เนาะ ไม่รู้จะหายหรือเปล่า เดี๋ยวสักพักก็ขี่ไปขี่ไปก็น่าจะหายครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับเอ่อเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่ร้อยใจรักครับ ไปกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วก็เผื่อว่าจะมีวัตถุดิบเด็ดๆเอาไปรังสรรค์เมนูกันยามเย็นยามเที่ยงนะครับผม ยามเย็นเลยครับยามเที่ยงนี้คงจะ กินก๋วยเตี๋ยวอะไรไปก่อนนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ซ่อมรถซ่อมอะไรมาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ ผมมาทุกครั้งผมก็ชอบที่นี่ทุกทีเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> จริงๆอยากจะมากางเต็นท์อยู่แถวๆนี้ครับ ตรงเนินทรายนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะมา ตกเบ็ดหาปลาอะไรกันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเข้ามาตกเบ็ดกันอยู่ข้างข้างใต้สะพานนะครับ โอ้ นะครับเขากำลังใส่เบ็ดอยู่เลย เป็นเบ็ดธรรมดานะครับเนี่ย สวัสดีครับแม่ ได้กับครับ
ได้เจ้า
อ๋อมาได้กับครับ แม่เอาอย่างจอมนะครับ
ให้เดือ
ไส้เดือนเนี่ยครับ โอ้ เพิ่นกำลังมา ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะทำสวนส้มสวนอะไรกันนะครับ แล้วก็ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวมันจะค่ำไป ไปเดินทางครับผม จากนี่ไปร้อยใจรักก็ไม่น่าจะไกลนะครับ น่าจะอยู่แถบๆนี้แหละ ไม่ไม่ไกลครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้ทะลุออกถนนใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่เชียงรายครับผม ไปไปกันครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ตลาดร้อยใจรักแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ ตลาดเขาจะมีวันอังคาร วันนี้ก็เลยไม่มีมีไม่ค่อยมีของอะไรขายสักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะโล่งๆนะครับ แต่ผมมาหากินข้าวครับแถวนี้ มากินข้าวสักหน่อยหิวข้าวแล้วครับ ตอนนี้หิวข้าวมากเลย มีอะไรกินบ้างเอ่ย มีอาหารตามสั่งด้วยครับ สวัสดีครับ เอาข้าวซอยครับมีไหมครับ
ข้าวซอยมามีค่ะ
ข้าวซอยหมอมี มีขนมเส้นก็ครับ
ขนมเส้นไม่ได้ย่างแบบไหนค่ะ
มีก็ครับ หมอมี <laughs> เอาละจะกินอย่างนี้นี่
อาหารตามสั่ง
อ๋อ อาหารตามสั่งอะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาผัดกะเพราแล้วกันครับ
ไข่ดาวก็ค่ะ
ครับ เอาไข่ดาวเลยนะครับ
ค่ะ รอกำนะคะ
ครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรขายนะครับ ก็คือก็อย่างว่าแหละครับ เรามาผิดวัน เรามาผิดวันกันนิดนึงครับผม แต่ก็เป็นทางผ่านครับ ก็มาดูไว้เผื่อว่าวันหน้าเราจะได้มาเที่ยวกันครับ มาแล้วกะเพราได้แล้วนี่แหละครับ ไป รองท้องก่อนเดินทางครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไกลอีกครั้ง ก็ต้องอาหารตามสั่งนี่แหละครับ ง่ายดีเนาะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ การนี้เปิดวันอย่างครับ ไม่อย่างมัน
การวันวันอังคารเจ้าวันอังคารกับวันเสาร์
อ๋อ วันอังคารกับวันเสาร์นะครับ
เจ้า
มีของขายเต็มเลยนะครับ
เจ้าแม่นค่ะ
อ๋อ แสดงว่าผมมาผิดวันเนาะ
แม่นวันอังคารตอนเช้า
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
<laughs> พรุ่งนี้นะครับ
อะค่ะ
ค่ะ
เจ้า
อ๋อ ครับ ขอบคุณจ้านะครับผม
เจ้า
ครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม อ่า เฮาก็เดาะไทยใส่เปิ้นครับ เปิ้นปัดเมืองไทยเฮาครับ ไปไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันประมาณใช้เวลาการเดินทางก็ประมาณสักสองชั่วโมงครับ โดยประมาณนะ ถึงที่หมายถึงเชียงราย นี่ พอเราเดินเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอกับสินค้าของชาวบ้านที่เขาเอามาขายแล้วนะครับ อืม ผมสนใจตัวนี้มากเลยครับ ลิงจ๋อ <laughs> น่ารักดี นี่นะครับ ตัวละยี่สิบบาท เดี๋ยวผมเอาสักตัวหนึ่ง เอาไปเป็นพวงกุญแจครับผม เอาสีอะไรดี สีชมพูไหม <laughs> หวานแหววเลย ดูดูหน้ามัน อ่า อ่าครับ ตัวเขียวนี่ก็ได้ครับ
ตัวเดียวเหรอคะ
ครับ ตัวเดียวครับ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ เดี๋ยวจะใช้ละ อ้าว ยี่สิบบาท ยี่สิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
ค่ะ
นี่ได้แล้ว <laughs>
คนนกคู่ก็มี
น่ารักมากเลย เออ
คนนกคู่ก็มี
ครับ นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ๋อ อันนี้ขายทุกวันหรือเปล่าครับ
ค่ะตั้งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
อ๋อ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
วันนั้นที่นี่อยู่ เพราะว่า
อ๋อ
คิด
อ๋อครับวัน
ไปคิดข้าบุ
อ๋อ ทุกคนต้องเข้าโบสถ์หมดเลยเหรอครับ ที่นี่
ใช่ค่ะคนที่เชื่อพระเจ้านี่เข้าโบสถ์ทุกคนเลย
อ๋อ ครับ
แล้วหนูเชื่ออะไรคะ
ผมลุงพูนครับผม
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธครับ
ค่ะ
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรขอพระเจ้าอวยพรนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปเดินทางกันต่อครับ นี่เราได้เจ้าจ๋อนำทางแล้ว เราจะเดินทางไปไกลประมาณหนึ่งพันกิโลครับผม อ่า
มาดูเลยไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไร
อ๋อครับ ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรดูก็ได้ครับอ๋อนี่
จ้าดูได้ อันนี้ลวกเอาไหม
แม่ค้าที่นี่ใจดีทุกคนนะครับ
จ้า
<laughs> ส่วนหมวกนี้หมวกใบเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นหมวกแบบนี้
ไม่ซื้อไม่บอกราคาเนี่ย
อ๋อไม่บอกเลยครับ <laughs> ประมาณห้าพันได้ไหมครับ
แน่นอน
แน่นอน
จ้า
<laughs> ราคาสูงครับเพราะว่าเขาทำมาจากเครื่องเงิน
อันนี้ราคาถูก
ครับเขาทำมาจากเครื่องเงิน
ที่ผ่านมานี่มีภาระเยอะแยะนี่ประมาณกี่พันนะเนี่ย
อ๋อ ประมาณเจ็ดพันเหรอครับอ๋อ
จ้ะ
คือเป็นเป็นหมวก
อันนี้ของวัยรุ่น
ของวัยรุ่น
ของคนแก่
อ๋อ มีของวัยรุ่นมีของคนแก่ด้วย
เออก็มีด้วยอันนี้มีลายต่อเยอะ
อ๋อ อันนี้จะมีลายแบบนี้
แล้วแล้วแล้วก็จะมีลายอันนี้สองอันก็หนึ่งพัน
อ๋อ
อันนี้ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อย
อ๋อ แค่สองเส้นนะครับ เส้นละพัน
สองซื้อค่ะค่ะ
อ๋อ อันนี้ทำมาจากอะไรนะขอโทษนะครับ
อ๋อโคไก่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทำสีอีกยอมสีอีก
อ๋อ ครับ
แล้วก็สีมาก็หายากอีก
อัน อันนี้คือขนไก่นะครับ
ใช่
อ๋อ ทำมาจากขนไก่ครับท่านผู้ชม
แล้วโคไก่นี่ทำเองค่ะทำเองแล้วก็ยายทำเองได้
ครับ อ๋อต้องเอามาเอามาร้อยอีกนะครับ
เจ้าแล้วก็
อ๋อ
อันนี้โคไก่นี่
โอ้โหเส้น
แม่ค้าเขาเอาออกได้เอาออกเอาแล้วก็ยายทำเอง
ครับ
อันนี้ที่โคมีอยู่รู้
โอ้โหนี่เป็นขนไก่จริงๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จริงๆค่ะ
แล้วก็เอามาทำสีเอา
มาทำสีนี่มี สีแบบนี้นี่มี
อ๋อ ครับถ้าเป็นถ้ามีขนไก่แบบนี้เขาเป็นของวัยรุ่นใช่ไหมครับ
อันนี้ขอว่าลูก
ของวัยรุ่น
เออนี่ขอคนแก่อันนี้ก็
ถ้าเป็นแบบนี้ ของคนแก่นะครับ
มีมีหลาเผาอันนี้
อ๋อ
เผาอุโล
โอ้อ่า
อันนี้เผาลูมี
ของแม่นี่เผาอะไรนะครับ
เผาลูมีนะคะ
เผาลูมีนะครับ
เอออันนี้เผาอุโลเนี่ยไม่เหมือน
อ๋อครับ
ตัวนี้อืม
นี่ ก็จะมีหลายชนเผ่านะครับหลากหลายชนเผ่าครับ
หลายชุดเผาค่ะ แล้วก็ไม่เหมือนแบบนี้ก็มีอีก
ไม่เหมือนแบบนี้ก็มีอีก
มี
โอ้
อาคาอุโลนะมีหลายเผ่านะ
ครับ
อันนี้หนึ่งเผ่าอีก
อ๋ออันนี้ก็อีกเผ่าหนึ่ง
อันนี้ก็หนึ่งเผ่า
อ๋อส่วนใหญ่ผู้หญิงจะใส่เหรอครับแม่
ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่
อ๋อผู้หญิงก็ใส่ผู้ชายก็ใส่
ไม่เป็นไร เออไม่ใช่ลูกเราดูสิ
อ๋อ ครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> เกรงใจครับผม
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียใจค่ะ
<laughs> ครับ
เราดูได้ค่ะไม่เอาบังคับไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เออแล้วแต่ลูก
ครับ ครับผม
เนี่ยของผู้ชาย
อืมนี่ของผู้ชายก็มีของผู้หญิงก็มีนะครับ
ครับ อันนี้ของของผู้ชาย
อ่า
ลูกอยากได้อะไร
รู้สึกว่าจะติดใจตลาดที่นี่แล้วครับผม
ครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับแม่นี่เป็นลูกเดือย
ครับ
ลูกเดือยร้อยนะครับ แล้วก็มี กำไรอะไรขายเยอะแยะเลยครับ เป็นของครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางดีกว่าครับเอ่อรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ผมจะติดใจตลาดที่นี่อีกแล้วครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับในการเดินทาง ตอนนี้มาถึงที่เชียงรายแล้วนะครับผมข้ามแม่จันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีครับ ก็พักรถพักคนนะครับ พอดีจะมาเติมน้ำมันด้วยแหละครับ แล้วก็พักแล้วก็จะเข้าห้องน้ำด้วยครับ พอดีเห็นวิวมุมนี้มันสวยดีครับ ก็เลยจอดพักแวะแป๊บหนึ่งครับ พักแข้งพักขานะครับ โอ้เขากำลังไถนากันเลยอยู่ครับนู่น เขาไถนา เดี๋ยวลงไปหาปลาสักหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยว เบรกมันยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปแวะผม มองหาร้านซ่อมละมันยังไม่ ยังไม่เจอครับ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะให้เขาแกะอีกอีกรอบหนึ่งเพราะมันยังดังอยู่ครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเราถ้าเราบีบประมาณเนี้ย บีบแตะอย่างเงี้ยครับ มันจะเสียงมันจะเงียบ แต่เราพอเราปล่อยสุดเนี่ยมันดังปิ๊ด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  ทีแรกผมก็ว่าน้ำมันเบรกหมดนะฮะน้ำมันเบรกก็ยังยังมีอยู่นะฮะ ยังเต็มอยู่เลยครับ ไปเดี๋ยวพักรถพักอะไรกันก่อนครับสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปที่ไหนต่อครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วครับ ทีแรกผมกะว่าจะไปแม่สายแต่ว่า มีแผนเปลี่ยนเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ไปหาที่พักที่นอนกันดีกว่า เพราะว่าจากที่นี่ไปแม่สายก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมันจะ ย้อนกลับมาที่พักไม่ได้นะครับที่เราจะไปกางเต็นท์กันเย็นนี้นะครับ ก็มีแผนเปลี่ยนเล็กน้อยครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อทีหลังแล้วกันที่นอนนะครับ คือมันเป็นฟูกที่นอนครับ เห็นที่แม่สายมีขาย ผมก็เลยกะว่าจะไปซื้อแต่ว่าไม่ซื้อละเปลี่ยนใจละ เปลี่ยนใจง่ายแทนเปลี่ยนทุกสามนาทีห้านาที <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ อ้าวเรามาถึงกันที่นี่แล้วครับผม วัดหนองบัวแดงครับผมมาเสาะซื้อของกินครับเผื่อว่า จะได้มีอย่างกินอร่อยอร่อยแซ่บๆเลนเย็นนี้ครับผมดู ยังมาทันเย็นแต่ลิ้นประพันกันแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้ก็มีป่ายงป่าย่างปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกาดสักหน่อยครับว่าจะมีอย่างกินห้องอ่ะปรับเปลี่ยนเวอร์ชันครับผม ดูว่าจะมีอย่างกินห้องครับ อืม ตลาดหนองบัวแดงมีอะไรโอ้โห มีพักขี้ขวางครับผม
อันนี้ผักสีเสียด
อ๋อสีเสียดครับไม่ใช่ขี้ขวางครับแม่
นี่ของไม่ปกครับ
อ๋อ อ๋อครับของไม่พกไว้เนาะ
ครับ เขาไปให้มันเหนียว
อ๋อ
วันนี้
อันนี้หนูนะครับ
แกไม่เนาะ
ร้อยสาร้อยแปดสิบ
โลกี่บาทนี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวหลวงครับ
อันตัวละร้อย
โอ้ กุ้งเต้น
แต่ว่าอัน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 แบบแบบแบบ
โอ้ กุ้งนี่ขายได้เนี่ยแม่
ขีดละสามสิบห้าจ้ะ
อ๋อขีดละสามสิบห้า
พร้อมเป็นชุดก็มีค่ะ ชุดห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้ทำสำเร็จแล้วเหรอครับ
จ้าทำสำเร็จ
อ๋อชุดอะไรครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหรอครับ อ๋อเขาถ่ายอยู่ครับ อันเดี๋ยวผมเอากุ้งเต้นชุดหนึ่งครับแม่ กุ้งเต้นครับ ถ้าโหไปไหนนี่มันจะตายกันนะครับว่าลองไหวนี่
ก็ลงไหว
ครับ
บ่ตาย
ก็ตายนะ
อากาศเย็นแล้ว ถามไผ
ลูกน้องอเด่นบอก
<laughs> ครับผม <laughs> ลูกน้องโรงเรียน
อันเป็นลูกเป็นแม่ของอเด่น
อ๋อครับ <laughs>
แม่ไปกินอยุกอกเลยเด้โล่งให้แม่
อ๋อครับ
แม่ใครเนี่ย
อ๋อเอาใส่อีมันจะตายกันได้ไหม
ฮะ
เอาใส่อีมันจะตายกันนะครับ
บ่ตายมันอดเพราะว่าอากาศมันมันเย็นเหรอมันค่ำแล้ว
อ๋อ เฮาปัดเมืองใส่เปิ้นเปิ้นปัดอีสานใส่เฮาครับ
มีอันชูรสมีหยังพร้อมแล้วเด้ออยู่ในข้าวคั่วนี่นะ
<laughs> อ๋อ มีข้าวคั่วน้ำ
จ้ามีข้าวคั่วน้ำมีพริกมีชูรสอยู่ในนี่ล่ะน้ำปลา
อ๋อ เป็นตาแซ่บเนาะ
ไปนี่ไปเทใส่เขย่าเลย
ครับผม ครับเดี๋ยวจ่ายตังค์กันเนาะ โอ้ อันนี้เป็น
อันอย่างนี้เจ้า
ด้วงสาคูห้าสิบบาทดู <laughs> ครับแม่
ข้าวหลามกับเจ้าข้าวต้มกับเจ้า
ลาบข้าวปุกผมมอยอันนี้อย่างนี้ครับนี่ โอ้ขี้ป่าเนาะครับแม่ เรามีเครื่องครัวมานิดเดียวเราก็เลยต้อง อ่าเอาที่มันเซฟๆไว้ก่อนครับก็ต้องได้ปรุงเยอะครับ โอ้รู้สึกว่าจะเข้าพิษซอยแล้วครับเออ สวัสดีครับ มาประเดียวนะครับผมครับกำลังมา ครับอาหารลุงเด่นครับ เดี๋ยวแม่มาขายไม่แมลงด้วยครับ
อ่าถ้ามันหมดบ้านกับมันไหน
อ๋อครับ
ไปของมา
ครับ เดี๋ยวก็อันไปจุกับลุงเด่นครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ ครับ ร้านเนื้อที่นี่มีชื่อเสียงครับผม ไปไปกันต่อครับ อ๋อมาเชียงรายก็มีคนรู้จักเหมือนกันเนอะลุงพูนนี่นะ <laughs> โอ้ สวัสดีครับแม่ไอ้ยังนะครับแม่
ปลาร้าแห้งครับ
ปลาร้าแห้งโอ
ครับมาจากแม่โขกครับ
้ โอ้ป้าเอาไปเนี่ยใดเนี่ยครับ เอาใส่แกง
เอาไปใส่ตามมะม่วง
อ๋อครับ
ใส่จอผักกาดก็ได้
โอ้เจ้าผักกาดก็ได้นะครับ
เจ้าตำน้ำพริกหาก็ได้
ครับเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวเหนือเดี๋ยวเหนือไปดูใกล้ๆครับ
น้ำพริกหาตาแดงก็ได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ตำเป็นหอมฮะนะ
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ มันเป็นสวยเปิดไปตากแห้งกับแม่
ตากแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อแล้วก็เปิดกับบิดบิดบิดที่ใส่ถุง
บีดบีดใส่ถุงก็เดี๋ยวก็ไป
อ๋อขายจังกิโลกะครับแม่
แห้ง แบบขายเป็นไม้
อ๋อขายเป็นไม้กะครับ
ขายเป็นไม้
แล้วไปทอดจะอีแล้วจะจะหูได้ได้ว่ากี่ไม้ <laughs> กี่ไม้
ประกอบ มันสี่สี่ไม้เนี่ยสี่สิบ
อ๋อ สี่ไม้สี่สิบเนาะ เนี่ยมาขายเป็นมัดเป็นมัดครับมัดสี่สิบนะครับแม่
อันนี้มันตก ห้าสิบห้าบาท
อ๋อมัดละห้าสิบห้าบาทครับ
สิบไม้
ครับ
สิบไม้ห้าสิบบาท
นี่นี่ไปไกลๆนี่บ่ต้องเอาอัน บ่ต้องเอาน้ำปลาร้าไปละ <laughs> เอาปลาเป็นตัวไปเนาะ
อันนี้หนอ
ครับ
หนอส้มไผ่ตรง
ครับผม ครับขอบคุณจ้าแล้วครับไปกันต่อครับ อืม โอ้อันนี้อย่างนี้ มันยังไงเนี่ยผักหนามครับหรือว่าหวายอ๋อน่าจะเป็นหวายครับผม หวายเขียวกัน รู้นะ อันนี้เป็นเอาแล้วครับ
บ่เอาค่ะเจ้าขายได้อยู่
อ๋อ
อันนี้นะเป็นเอา
อ๋อกิโลเท่าไหร่นี่ครับนี่ครับ
กิโลต่อใดก็เจ้า กิโลละเจ็ด
โลเจ็ดสิบ อ๋อก็ตัวใหญ่ตัวหลวง เดี๋ยวผมอันนี้อันนี้ไปตวงนะครับ ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ป่ะเอาไปเผาเกลือสักกำครับ วัตถุดิบไปรังสรรค์เมนูแมลงนี้แล้วครับ นั่นก็คือปลานิ่นเดี๋ยวเอาไปเผาเกลือครับคุณผู้ชม ขอบคุณท่านนะครับนะครับ ไปกันต่อครับโอ้นี่มัน ถ้าสายแคมปิ้งต้องเอานี่เลยครับไปเอาไป โคตรท้องอย่างเอาไป เอาไปมกเนาะ อันนี้ก็โอ้มีหน่อข้างหน้านี้หน้านี้ยังมีหน่อครับ ผมก็มีอย่างไรไป เฮ้ยแม่มาเอากุ้งเต้นสักกำครับ กุ้งเต้น เกือบลืมแล้วครับแม่ <laughs> อย่างนี้ก็ใจได้อะ ไอ้กุ้งเต้นกับป่าครับ ไป อันเดียวจะลาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้าผมจะเอาป่าไปรังสรรค์เมนูกัน เดี๋ยวผมจะเอาป่าไปรังสรรค์เมนูกันเมื่อแรง ที่สวนลุงเด่นครับ อันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่า สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินแล้วก็เดี๋ยวจะตัดยากนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพุธครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันที่สวนลุงเด่นเลยครับ